สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมานำเสนอการใช้คำสั่งนะครับ ทางคณิตศาสตร์นะครับ ทางคณิตศาสตร์เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคำสั่งทางคณิตศาสตร์เบื้องต้นมีอะไรบ้างนะครับ มันก็จะมีคำสั่งที่เป็นคำสั่งบวกนะครับ บวกนะครับคำสั่งลบ คำสั่งคูณคำสั่งหารนะครับ อันนี้เบื้องต้นก่อนนะครับ เบื้องต้น พูดง่ายก็คือเป็นคำสั่งบวกคำสั่งลบคำสั่งคูณ แล้วก็คำสั่งหารนะครับ เดี๋ยวเราจะมาศึกษา 4 ตัวนี้นะครับว่าแต่ละตัวมันมีเงื่อนไขและการทำงานอย่างไรนะครับ ตัวแรกนะครับเป็นคำสั่งบวกนะครับ add นะครับ addition นะครับคำสั่งนี้นะครับมันเรามาดูรูปแบบคำสั่งก่อนนะ รูปแบบคำสั่งก็คือ จะมี input สั่งการเข้ามานะครับ เมื่อมี input สั่งการเข้ามา มันก็จะใช้คำสั่งบวกนะครับ บวกเนี่ยจะเป็นการบวกระหว่างตัวที่1นะครับ แหล่งตัวที่ 1 กับแหล่งตัวที่ 2 เอา 2 แหล่งเนี้ยมาบวกกันนะครับ พอบวกกันแล้วผลที่ได้นะครับ ก็จะไปเก็บไว้ที่ปลายทางนะครับ ตัวนี้คือปลายทางที่มันจะเก็บ ปลายทางที่มันจะเก็บนะครับ ก็แล้วแต่เราเลยว่าเราจะใส่ปลายทางเป็นแบบไหนนะครับ ยกตัวอย่างตรงนี้นะ ต้นทางก็ต้นทางตัวที่1นะครับก็คือ D10 ต้นทางตัวที่2ก็คือ D12 ก็คือเอาค่าที่อยู่ใน D10 นะครับ บวกกับค่าที่อยู่ใน D12 เนี่ย เอามาบวกกัน ส่วนผลที่ได้เราก็จะไปเก็บไว้ใน D14 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูว่าต้นทางตัวที่ 1 คือ S1 ของเราเนี่ย ใช้อะไรได้บ้างนะครับ จริงๆมันก็ใช้ได้หมดเลยนะครับ คือค่าคงที่ K ค่าคงที่ H นะครับ หรือมาจะอยู่ในรูปแบบของ KNX นะครับ KNY KNM KNS ก็ได้หมดเลย รวมถึง timer counter นะครับ data register หรือแม้แต่ index register ก็สามารถ ใส่เข้าไปได้หรือกำหนดเข้าไปได้นะครับ รวมถึงต้นทางตัวที่ 2 ด้วยนะครับ ส่วนปลายทางที่เราต้องการเก็บไว้นะครับ มันก็จะอยู่ในรูปของ KNY KNM KNS นะครับ timer counter data register นะครับต่างๆ แล้วก็รวมถึง index register นะครับ ก็สามารถนำมาเก็บได้นะครับ ทีนี้ โปรแกรม step นะครับ ถ้าเราใช้คำสั่งบวกนะครับ หรือบวกเพลาเนี่ย มันก็จะอยู่ที่7 step นะครับ แต่ถ้าเป็น double บวกนะครับ double นะครับ ตัวนี้จะใช้อยู่ที่ประมาณ13 step นะครับ ไอ้ double ตัวนี้ก็คือ 32 บิตนะครับ 32 บิต ตัวนี้ก็คือ 16 บิต นี่คือความแตกต่างมันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับ ในกรณีนี้ตัวอย่างผมมีก็คือ x3 นะครับ x3 เป็นตัว input สั่งการ หมายความว่าถ้าผมกด x3 นะครับ คำสั่งบวกก็จะทำการบวกค่า d0 กับค่า k 100 k 100 คือค่าคงที่ 100 นะครับ หลัก 10 นะครับ นั่นก็หมายความว่ามันก็คือ d0 บวกด้วย 100 นั่นแหละนะครับ ค่าที่ได้มันก็จะไปเก็บไว้ใน d1 นะครับ d1 ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผม on x3 ฟืดถ้าผม on x3 นะครับ d0 ของผมเนี่ย d0 ของผมเนี่ยใส่ค่า 15 สมมุติใส่ค่า 15 เข้าไปนะครับ 15 บวกกับ 100 ตรงนี้ก็จะได้ 115 แสดงว่าปลายทางของผมตรง D1 เนี่ยจะเก็บ 115ถ้า D0 ของผมเป็น 200 นะครับบวกกับอีก 100 ตรงนี้ D1 ของผมก็จะเป็น 300 นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นคำสั่งบวกเนี่ยมันก็จะไม่ยากนะครับ ก็คือเอา 2 ต้นแหล่ง 2 แหล่งนะครับ มาบวกกันแล้วก็ไปเก็บไว้ที่ปลายทางนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอันนี้คือตัวอย่างการใช้คำสั่งนะครับคำสั่งผมมีคำสั่งนี้นะครับ ก็คือ ผมจะทำการกดนะครับกด แล้วก็ปล่อยก็คือนับจำนวนนะครับ โดยการเทียบนะครับ โดยการเทียบยังไงก็คือ ถ้าผมกดไปแล้วนะครับ มันมีค่ามากกว่า 10นะครับ มากกว่า 10โทษทีมีค่าเท่ากับ 10นะครับ มีค่าเท่ากับ 10 ผมก็จะทำให้ y2 ผม on นะครับ หลอดไฟผมก็ติดนะครับ หลอดไฟผมก็ติด ทีนี้เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นเนี่ย ผมจะนับอยู่ที่5ครั้งนะครับ ผมจะนับอยู่ที่ 5 ครั้ง โดย ผมจะทำการบวกค่าที่ผมทำการนับเนี่ยคือค่าเคาน์เตอร์ นะครับ นั่นก็หมายความว่าพอเปิดมาปุ๊บเนี่ยผมก็ทำการ move ค่าเคาน์เตอร์ไปไว้ใน D0 นะครับ D0 ของผมเนี่ยก็จะเป็นค่าของเคาน์เตอร์ที่มันนับได้ตลอดเวลานะครับ ค่าของเคาน์เตอร์นับได้เท่าไหร่บวกกับอีกค่าคงที่ผมคือ 5 บวกกับ 5 ผลที่ได้นะครับจะไปเก็บไว้ใน D1 นะครับ แล้วผลเนี่ยนะครับที่ได้เนี่ยผมก็จะเทียบกับ 10 ครับว่าถ้ามันเท่ากับ 10 แล้ว y2 ผมจะต้องติดนะครับ โอเค เราลองมาดูครับ อันดับแรกนะครับ ผมกดปุ๊บมันนับ1นะพอนับ 1 เสร็จปุ๊บนะครับ ตรงนี้ก็เป็น1บวก5นะครับ ก็จะเท่ากับ6นะครับ ตรงนี้อาจจะมองไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ลบนะครับแป๊บหนึ่งนะ โอเคนะครับ เป็น 6 เห็นไหมเป็น 6 แล้วนะ ทีนี้ ถ้าผมกดอีกครั้งหนึ่งนะครับปุ๊บก็จะเป็น 2 นะ กดแล้วปล่อยปุ๊บ2บวก5นะครับ ก็จะเป็น 7 นะครับ กดอีกครั้งหนึ่ง3บวก5เท่ากับ 8 นะครับ กดอีกครั้งหนึ่ง4บวก5ก็เท่ากับ 9 นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ5บวก5นะครับ มันก็จะเท่ากับ 10 นะครับ เมื่อมันเท่ากันแล้วมีการเปรียบเทียบเท่ากันแล้วเนี่ยทำให้ y 2ติดนะครับ y 2ผมก็เลยติดนะครับ ประมาณนี้นะ โอเคนะมาดูคำสั่งบวกนะครับคำสั่งบวกก็คือ 5 บวกด้วย 5 มันจะเท่ากับ 10นะครับ 10 ก็ทำการเปรียบเทียบกันโอเคนะ โอเคทีนี้เรามาดูคำสั่งลบนะครับคำสั่งลบดูรูปแบบก่อนนะครับคำสั่งลบก็หมายความว่าเมื่อผมสั่งการคือ x0 เนี่ยสั่งการไปมันก็จะไอคำสั่งลบนะครับ มันก็จะทำการลบนะครับโดยที่ s1 นะครับแหล่งจ่ายตัวแรกเป็นตัวตั้ง แหล่งตัวที่ 2 ก็จะเป็นตัวลบออกนะครับก็คือ s1 ลบด้วย s2 ค่าที่ได้ก็จะไปเก็บไว้ที่ปลายทางก็คือ d นะครับ โอเคนะ ทีนี้ไอ้ฟังก์ชันคำสั่งลบเนี่ยนะครับมันก็ใช้เหมือนกับบวกนะครับเนี่ยก็คือเพียงแต่เอา s1 นะครับมาลบกับ s2 ค่าที่ได้ก็จะไปเก็บไว้ใน d นะครับรูปแบบการเก็บเนี่ยก็เก็บเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ step นะครับโปรแกรม step ก็ใช้ 7 นะครับในกรณีที่เป็น 16 บิต ส่วนกรณีที่เป็น 32 บิตก็ใช้ 13 step นะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าผมกด x6 เนี่ยผมกด x6 ฟืดนะครับคำสั่งลบมันก็จะทำการลบค่า d2 นะครับ ออกไป 10 นะครับหมายถึงว่า d2 นี่ลบ 10 นะครับค่าที่ได้ก็จะเก็บไว้ใน d3 นะครับ ประมาณนี้นะ ทีนี้ยกตัวอย่างเช่นนะครับเช่นนะd2 ของผมเป็น 15 นะครับเป็น 15 15ลบ10นะครับ d3 ผมก็เหลือ 5 เห็นไหมครับเหลือ 5 เคสนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้าผมสมมุติว่า d2 ผมคือ 1,000 นะครับ 1,000ลบ10 ก็เหลือ 900 นะครับ 990 นะครับ ทีนี้มันจะมีอีกกรณีหนึ่งนะครับที่ลบแล้วมันได้ผลลบออกมาอย่างเช่น ผมให้ d2 เนี่ยเท่ากับ5 5 นะครับ5ลบ10นะครับก็จะเหลือลบ5นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้คำสั่งลบนะครับมันก็จะมีโอกาสติดลบได้นะ มันก็จะมีโอกาสติดลบได้นะครับระบบติดลบของมันนะครับก็ด้วยตัวข้างในของตัวPLC ของมันเองเนี่ยนะครับเนื่องจากมันมี 16 บิตนะ 16 บิตนะครับเพราะฉะนั้นตัวแรกตัวที่สุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายคือตำแหน่งที่16 บิตนะครับตำแหน่งที่ 16 นะครับ ตัวนี้นะครับถ้ามันเป็น1เนี่ยนะครับ ถ้ามันเป็น1เนี่ยครับมันจะเป็นเลขติดลบนะครับแต่ถ้ามันเป็น0เนี่ยมันจะเป็นเลขติดบวกนะครับพูดง่ายๆก็คือถ้าตรงนี้เป็น1 0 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 เนี่ยค่าที่ได้ออกมาก็จะเป็นค่าติดลบแล้วครับเพราะตรงนี้เป็น1นะครับ ประมาณนี้นะอันนี้คือระบบติดลบนะครับระบบติดลบ มันจะคิดและคำนวณให้เองนะครับเราก็ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันแต่เราสามารถเช็คได้ว่ามันบวกหรือลบนะครับมันจะมีคำสั่งในการเช็ค ก็เดี๋ยวไว้นำเสนอในครั้งต่อไปนะครับ โอเค ก็ให้รู้ว่านะครับคำสั่งลบนะครับเป็นคำสั่งที่มีทั้ง เป็นค่าบวกและค่าลบนะครับ มาดูทีนี้เรามาดูนะครับ เงื่อนไขก็จะเหมือนเดิมคือผมเปรียบเทียบนะครับ โดยผมจะทำการลบนะครับ ลบค่า 10 นะครับ ลบ 10เนี่ยเอา 10เนี่ยลบออกด้วย d0 นะครับ พูดง่ายๆคือ 10 ลบ d0 จะเท่ากับ d1 นะครับ แล้วผมก็ทำการเปรียบเทียบว่าถ้า d1 ของผมเนี่ยเท่ากับ 5 ผมจะให้ y2 ติดนะครับโอเคนะ โดยเคาน์เตอร์เนี่ยผมจะเริ่ม ให้นับแค่ 5 ครั้งนะครับ แล้วผมก็ทำการ move ค่า c1 นะครับไปไว้ใน d0 เพราะฉะนั้น d0 ตรงเนี้ยของผมมันก็คือ c1 นั่นเองนะครับ โอเคนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับถ้าผมกดปุ๊บมันก็จะเห็นแล้วนะครับนะ ตรงนี้ 10 ลบ 1 เท่ากับ 9 นะครับ 10 ลบ 1 เท่ากับ 9 9 ก็จะไม่เท่ากับ 5 นะครับ มันก็เลยยังไม่ติด ต่อไปครับ 10 ลบ 2 ก็เท่ากับ 8 8 ยังไม่เท่ากับ 5 นะครับ ต่อไปครับเคาน์เตอร์นับ 3 3 นะครับ 10 ลบ 3 ก็เหลือ 7 นะครับ 7 ก็ยังไม่เท่ากับ 5 เคาน์เตอร์นับ 4 นะครับ 10 ลบ 4 ก็เหลือ 6 นะครับ เคาน์เตอร์นับ 5 จะเห็นว่าพอเคาน์เตอร์นับ 5 เสร็จปุ๊บเนี่ย10 ลบ 5 เหลือ 5 นะครับ พอเหลือ 5 แล้ว 5 เนี่ยมันเท่ากับ 5 y 2มันก็เลยติดนะครับ ตรงนี้ก็เลยติดนะครับ โอเคนี่คือลักษณะของการใช้คำสั่งลบนะครับ ลบ โอเคครับ ตัวถัดไปเป็นคำสั่งคูณนะครับคำสั่งคูณ คำสั่งคูณเดี๋ยวเรามาดูรูปแบบกันก่อนนะครับ ก็คือมีการสั่งการนะครับ ในกรณีนี้ผมให้ x0 เป็นตัวสั่งการนะครับ เมื่อมันไปเจอคำสั่งคูณ มันก็จะเอา แหล่งตัวที่ 1 คูณกับแหล่งตัวที่ 2 คูณกันนะครับ ค่าที่ได้มันก็จะไปเก็บไว้ในปลายทางนะครับ โอเคนะ ก็หลักการเหมือนกันนะครับ หลักการเหมือนกันก็แหล่งจ่ายแหล่ง 1 กับแหล่ง2นะครับ ถ้าเอามาคูณกันปุ๊บ มันก็จะเข้าเท่ากับปลายทางนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค วิธีการโปรแกรม step ก็เหมือนเดิมนะครับ 7 กับ 13 นะครับ 7 กรณีที่เป็น 16 บิตนะครับ 13 กรณีที่เป็น 32 บิตนะครับ เริ่มอย่างนี้เลยนะ x 2นะครับ ถ้าผมกด x 2เนี่ย มันจะทำการ เอา 30 คูณกับ d0 นะครับ แล้วไปเก็บไว้ใน d10 นะครับ ทีนี้มันเป็นอย่างนี้นะครับเนื่องจากว่า ผลคูณที่ได้นะครับ ผลคูณที่ได้เนี่ย เนื่องจากว่าการคูณเนี่ยมันเป็นจำนวนเท่าเนะมันจะมีค่าเยอะขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผลคูณที่ได้เนี่ยมันจะอยู่ในรูปของ 32 บิต 32 บิต เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่มันคำนวณได้นะครับ มันจะกินพื้นที่ถึง 32 บิต นั่นก็หมายความว่าถ้าเราเริ่มจาก D10 มันจะกินพื้นที่ D11 ไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะกินพื้นที่เป็น D10 กับ D11 นะครับ D10 D11 เนี่ยมันหายไปเลยนะ พื้นที่หายไป เพราะฉะนั้นมันจะเท่ากับ 32 บิตนะครับ ผลคูณที่ได้เนี่ยมันจะถูกไปเก็บไว้ใน 16 บิตคูณ 16 บิตเนี่ยมันจะไปเก็บไว้ใน 32 บิตนะครับ ยกตัวอย่างเช่น 30 ผมใส่ D0 ตรงนี้คือ 2,000 นะครับ 2,000 30 คูณ 2,000 ก็เท่ากับ 6,000 นะครับ 6,000 เนี่ยมันมากกว่า 32,767 หรือ 68 อยู่แล้วนะครับ ซึ่งเลขฐาน 16 มันไม่พอนะครับ มันก็เลย16 บิตมันไม่เพียงพอนะครับ อันนี้คือ 16 บิตเนะค่าจำนวนบวกของ 16 บิตเนี่ยสูงสุดมันคือ 32,700 กว่าๆเนี่ยแหละครับเพราะฉะนั้น 6,000 มันมากกว่าอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยไปกินพื้นที่ให้มันได้ 32 บิตนะครับ ก็คือ D10 ไปจนถึง D11 นั่นเองนะครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องระวังก็คือในกรณีที่เราใช้คำสั่งคูณนะครับ มันจะกินพื้นที่ 32 บิตนะครับ 32 บิต โอเคนะครับดูตัวอย่างการใช้คำสั่งนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันผมจะมาเปรียบเทียบครับ เปรียบเทียบเหมือนกันเลย โดยที่ผมจะคูณ 5 นะครับ 5 คูณกับ 5 คูณกับ D0 แล้วเอาไปเก็บไว้ใน D1 นะครับ D1 ตรงนี้ผมจะกินพื้นที่เป็น D2 ด้วยนะครับเพราะมันคือ 32 บิต 32 บิตมันก็จะถูกกินไปด้วยนะครับ เสร็จแล้วผมก็M8000 นะครับ มันพอเปิดมาปุ๊บมันก็ทำการย้ายค่านะครับ คือเคาน์เตอร์ไปไว้ใน D0 เพราะฉะนั้น D0 ตรงนี้มันคือเคาน์เตอร์ C1 นะครับ แค่นั้นเอง แล้วผมก็เอา D1 เนี่ยนะครับ D1 มาทำการเปรียบเทียบกับ 25 ถ้ามันมากกว่าหรือเท่ากับ 25 เนี่ยให้ y2 ติดนะครับผมกดนะครับ กดมาก็นับ1นะ1คูณ5เท่ากับ5ครับเอาปล่อยก็ยังเป็น 1 อยู่นะ กดอีกทีนะครับ2คูณ5ก็เท่ากับ10นะครับ3คูณ5เท่ากับ15 4คูณ5เท่ากับ20นะครับ แล้วก็5คูณ5นะครับ เท่ากับ25นะครับเนี่ยเท่ากับ25 เพราะฉะนั้น y2 ผมก็เลยติดนะครับ y2 ผมก็เลยติดนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ให้รู้ให้เห็นเฉยๆนะครับว่ากระบวนการในการบวกลบคูณเป็นอย่างไรนะครับสิ่งสำคัญเลยนะคำสั่งคูณเนี่ยนะครับผลที่ได้ออกมานะครับ ผลที่ได้มันจะเป็น 32 บิตนะครับ ให้ระวังนิดนึงนะครับ และก็คณิตศาสตร์ตัวสุดท้ายนะครับ เป็นคำสั่งหารนะคำสั่งหารรูปแบบก็คือ ถ้าเรากด x0 นะครับ มันก็จะเจอคำสั่งหารนะครับ มันก็คือเอาแหล่งจ่ายตัวที่1นะครับ หารด้วย แหล่งจ่ายตัวที่2 ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะไปเก็บไว้ปลายทางนะครับโอเคนะนอกนั้นเหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่ว่าคำสั่งหารนิดนึงนะครับ ผลที่ได้เนี่ยจะเป็น 32 บิตเหมือนกับคำสั่งคูณ แต่มันจะแยกออกมานะครับ แยกผลเนี่ยนะครับ แยกผลออกมาเป็น 2 แบบนะครับ แบบแรกก็คือผลหาร แบบที่ 2 ก็คือเศษนะครับ เพราะฉะนั้น ใน Data Register ตัวที่1นะครับ มันจะเก็บผลหารไว้ ส่วน Data Register ตัวที่2นะครับ มันจะเก็บเศษไว้นะครับ นั่นก็หมายความว่า 16 บิตแรกนะครับ 16 บิตแรกเนี่ย มันจะเก็บผลหาร 16 บิตถัดมานะครับ มันจะเก็บ เศษนะครับ เศษ ดูตัวอย่างนะ ถ้าผมกด x3 ผมกด x3 ปุ๊บ มันก็ทำการหารนะครับ นั่นก็คือ d0 นะครับ หารด้วย 600 หารด้วย 600 นะครับ ค่าที่ได้ก็จะไปเก็บไว้ใน d20 นะครับ ใน d20 เนี่ย มันก็จะมี d20 นะครับ กับ d21 เห็นไหมครับ d20 ก็เป็นผลหารนะ ผลหาร ส่วน d21 ตรงนี้ก็คือเศษนะครับ เศษที่ได้จากการหารนะครับ มันจะเก็บค่า 2 ตัวนี้ไว้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมให้ d0 คือ 2,000 นะครับ 2,000 หารด้วย 600 นะครับ 2,000 หารด้วย 600 เนี่ย หารด้วย 600 นะครับ ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็เท่ากับ 3 นะครับ 3 หารด้วยมันจะมีเศษอยู่ 200 นะครับประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นค่าแต่ละตัวก็จะถูกเก็บไว้ในแต่ละส่วนเลยนะครับ ผลหารกับเศษ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดู ตัวอย่างนะ กรณีนี้นะครับ ผมจะทำการหารก็คือเอา 5 นะครับ 5 เนี่ยหารด้วย d0 นะครับเดี๋ยวเนี่ยครับ 5 หารด้วย d0 ก็จะเท่ากับ d1 นะ เท่ากับไปเก็บไว้ใน d1 เพราะฉะนั้น d1 ตรงนี้ก็จะคือผลหารนะครับ d2 ก็จะคือเศษนะครับนี่คือ d2 ให้รู้เลยว่าตรงนี้คือเศษนะ เศษนะครับ ตรงนี้คือผลหารนะครับ ผมก็เอาผลหารเนี่ยมาเทียบว่าถ้าหารแล้วเท่ากับ1เนี่ยให้ y2 มันติดนะครับ โอเคนะ ผมเปิดมาปุ๊บM8000 ก็คือ on เลยนะครับ มันก็จะทำการ move ค่า c1 ไปไว้ใน d0 เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็น c1 ด้วยเหมือนกันนะ โอเค กดตัวแรกครับ ตรงนี้ไม่มีเศษนะครับ 5 หาร 1 ยังไงก็ได้ 5 นะครับ ไม่มีเศษนะครับ ก็จะเป็น 5 นะครับ 5 เห็นไหม ผลหารเป็น 5 นะครับ เศษ 0 นะครับ ก็ถ้ามันไม่เท่ากับ 1 ก็ไม่ติดนะครับ ต่อไปผมกดเป็น 2 เนอะ5 2 หารไป 5 ก็เหลือ 2 นะครับ ก็เหลือเศษ 1 นะ 2 หาร 5 ก็เหลือเศษ 1 นะครับ เศษ 1 นะครับ ก็ยังไม่ติดอยู่นะครับ กดอีกที 3 3 หาร 5 นะครับ ก็เท่ากับ 1 เศษ 2 นะครับ เท่ากับ 1 เศษ 2 1 เห็นไหมครับ ตรงนี้เงื่อนไขมันตรงกันแล้ว คือถ้ามันเท่ากับ 1 ก็ y 2 ก็ติดนะครับ y 2 เราก็ติดนะครับ เสร็จแล้วกดปุ๊บ 4 นะครับ 4 5 หาร 4 ก็จะเหลือ 1 เศษ 1 นะครับ ก็ยังคงเท่ากับ 1 อยู่นะครับทำให้ y 2 มันก็ติดค้างอยู่งั้นนะครับ ทีนี้ถ้าผมกดอีกที 5 นะครับ 5 5 หาร 5 ก็เท่ากับ 1 นะครับ แต่ว่าเป็นเศษ 0 แต่เราเอา ผลหารมามันก็คือ 1 นะครับ 1 ก็ทำให้ y 2 มันติดเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ y 2 มันก็เลยติดค้างไว้อยู่อย่างนี้แหละครับ โอเคนะ ก็สิ่งที่ควรระวังนะครับ เรื่องของผลหารนะครับ มันได้ผลออกมาเป็น 32 บิต เหมือนกับคำผลคูณก็จริงนะครับ แต่ว่า 16 บิตแรกเนี่ยมันจะเป็นผลหารนะครับ 16 บิตหลังก็จะเป็นเศษนะครับ ก็ดูให้ดีๆว่าเราต้องการเอาสิ่งใดไปใช้งานนะครับ จะเอาผลหารไปใช้งาน หรือจะเอาเศษไปใช้งาน หรือจะเอาทั้งคู่ไปใช้งาน ก็เลือกนำไปใช้งานให้ถูกต้องนะครับ โอเคนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างในการใช้งานดูว่าเราจะเอาคำสั่งทางคณิตศาสตร์ของเราเนี่ยไปใช้ในงานของเราได้อย่างไรนะครับ ผมมีอย่างนี้ครับ มีตัวอย่างการใช้งานก็คือตัว conveyor ตัวนี้นะครับ ผมบอกว่าถ้าผมกด PB1 เนี่ย ถ้าผมกด PB1 ตรงนี้นะ ถ้าผมกด PB1 แล้วชิ้นงานผมก็จะเคลื่อนที่ไปทางซ้ายฟืดเนี่ยมา พอมาที่ตำแหน่งปลายสุดนะครับ มันก็จะมาหยุดเนี่ยมาปุ๊บมันก็หยุดเลยครับ หยุดตามเวลาที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วถึงจะเคลื่อนที่กลับไปทางขวา ก็คือเคลื่อนที่กลับมานะครับ พอมาปุ๊บมันมาชน LS1 ปุ๊บมันก็จะหยุดนะครับ มันก็จะหยุดมันก็จะหยุดนะครับ มันก็จะหยุด ทีนี้ผมไม่ต้องการให้มันทำงานซ้ำๆไปเรื่อยๆ เอาแค่นี้พอนะครับ เอาแค่นี้พอนะครับ โจทย์ผมเอาแค่นี้พอ ทีนี้อันดับแรกเลยเราต้องมาตั้งเวลาคือ time belt ตรงนี้ให้ได้ก่อนนะ มาตั้งสมมุติว่าตรงนี้ผมตั้ง 3 นะ ผมตั้ง 3 มันก็ต้องวิ่งมาแล้วมาค้างตรงนี้ 3 วินาทีนะครับ ผมตั้งตรงนี้เป็น 5 ก็ 5 วินาที แล้วแต่ที่เราจะตั้งค่า timer ไว้นะครับ เราสามารถปรับค่า timer ได้ที่ digital switch นะครับ แล้วก็เอาค่าเวลานี้ครับไปแสดงใน display ตรงนี้นะ ค่าของเวลานะครับ เวลาที่มันคำนวณได้นับได้ ขอให้มันออกมาเป็นหน่วยวินาทีนะครับ พูดง่ายๆก็คือพอผมกด PB1 มันก็วิ่งมาฟืดพอมาชน LS2 ปุ๊บ สมมติว่าผมตั้งไว้ที่ 3 มันก็ต้องหยุดไว้ 3 วินาทีครับ 1 2 3 พอครบ 3 ปุ๊บ มันก็ถอยกลับมา แล้วมาชน LS1 ปุ๊บ มันก็หยุดนะครับ เอาแค่นี้เองนะครับ แล้วก็ช่วงเวลาที่มันวิ่งนะครับช่วงระยะเวลาที่มันวิ่งก็ให้มันโชว์ที่ display นะครับ เป็นหลักหน่วยเป็นวินาทีนะครับ ประมาณนี้นะ ให้เราเห็น concept ก่อนว่าเราจะเอาไปใช้ยังไงนะครับ หลักการของมันก็คือ สมมุติว่าเราตั้งตรงนี้เป็น3เนะ timer ของเราเนี่ย ถ้าเราใช้ timer แล้ว timer ตัวที่1นะแล้วเราเอาตัวนี้มาใช้เลยก็คือ3เนี่ยมันไม่ได้เนะเพราะว่า timer เนี่ยหลักของมันตรงนี้ถ้าเป็น0 0ถึง199เนี่ยนะครับ มันก็คือ 0.1 วินาทีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการ 3 วินาทีก็หมายความว่าเราต้องคูณ 10 เข้าไปถูกต้องไหมนะอันนี้เราต้องคูณ 10 เข้าไปนะครับ พอคูณ 10 เข้าไปมันก็จะกลายเป็น 30 เพราะฉะนั้นถ้าเป็น 30 เราก็สามารถคำนวณเวลาได้แล้วครับ เพราะมันเป็น 3 วินาทีนะครับ ประมาณนี้ นี่คือหลักการคูณเนอะส่วนการแสดงผลมาที่ display ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเอา timer มาแสดงตรงนี้เลยเนี่ยครับมันไม่ได้ เพราะว่าตรงนี้ timer ของเราเนี่ยมันเป็นหลักอะไรครับ หลัก 0.1 วินาทีนะครับ มันก็จะโชว์เลขเยอะมาก ถ้าเราต้องการเป็นหลักวินาทีเราก็เอา 10 ไปหารนะครับ เอา timer ของเราตรงนี้ timer หารด้วย 10 นะครับ แล้วก็เอามาเฉพาะผลหารเท่านั้น ประมาณนี้นะ มันก็จะโชว์เฉพาะผลหารก็คือ 1 2 3 ตามที่เรากำหนดเลยนะครับ โอเค วิธีการคิดนะครับ อันดับแรกคือผมกด PB1 นะครับ ผมก็ไปเซต RY1 เลยนะครับ พอ RY1 เซตเสร็จปุ๊บ มันก็เคลื่อนที่นะ เคลื่อนที่ไปทางซ้ายครับ ฟืดเคลื่อนที่มาเลยปุ๊บ พอมาอยู่ตรงนี้สมมติว่าผมตั้งตรงนี้ไว้ที่ 3 นะครับ 3 แสดงว่ามันต้องหยุด 3 วินาทีนะ ตรงนี้ก็ต้องโชว์ครับ 1 2 3 นะครับ แล้วพอมันครบ 3 ปุ๊บ มันก็เคลื่อนที่กลับมา พอมาอยู่ตรง LS1 ปุ๊บ มันก็หยุดแค่นี้เองนะครับ โอเคนะ ทีนี้เราบอกว่าถ้ามันเคลื่อนที่มาแล้วนะครับ มันมาชน LS2 ปุ๊บ เราก็สั่งให้มันหยุดเลยครับ ก็คือ reset RY1 เลย มันก็หยุดแล้ว พอมันหยุดมาก็คือ LS2 ตรวจจับเจอปุ๊บ เราก็เอา timer นับเลยนะครับ ทีนี้นับเลยเนี่ยเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าค่าที่เราต้องการนับเนี่ยตรงเนี้ยนับเป็นค่าที่เท่าไหร่ เราก็ใส่เป็น data register ไว้ก่อนคือ D0 นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือ D0 นะครับ เนี่ยเราเซตค่า 3 ตรงเนี้ยมันก็คือ D0 แต่ว่า 3 เฉยๆเนี่ยมันน้อยไปก็คือ T1 D3 เนี่ยมันจะน้อยไป แสดงว่าเราต้องเอา 3 ตัวเนี้ยผลที่ได้จากในเนี้ยไปคูณกับ 10 ก่อนนะครับ คูณกับ 10 แล้วถึงจะไปเก็บไว้ใน D0 นะครับโอเคนะพอเวลามันครบปุ๊บ เราก็สั่งการให้มันเซตนะครับ ให้มันเซต y2 ให้มันกลับมานะครับ พอกลับมามันไปชน LS1 ปุ๊บ เราก็หยุดนะหลักการมีแค่นี้เอง นี่คือ process ของมันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องมาคำนวณนะครับ เรื่องของเวลานะครับวิธีการคำนวณก็ถ้าผม always on คือ M800 M8000 นะครับ ผมก็ทำการคูณครับ คูณอะไร ผมจะทำการคูณค่าที่อยู่ใน Thumb Belt Switch ใน Digital Switch ตัวนี้นะครับ คูณกับ 10 นะครับ แล้วเอาไปเก็บไว้ใน D0 เห็นไหม D0 ของผมตรงนี้คืออะไร D0 ของผมนี่ก็คือ timer เห็นไหมครับ สมมุติว่าตรงนี้ผมทำเป็น 3 3 คูณกับ 10 นะครับ 3 คูณกับ 10 ก็ได้เท่ากับ 30 ก็คือ 3 วินาที อันนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วเนอะเสร็จแล้วผมต้องการให้มันโชว์ที่ Display นะครับ ผมก็เอา timer ตัวนี้นะครับ timer T1 นะครับ ไปหารกับ 10 นะครับ หารกับ 10 พอหารกับ 10 ได้ค่ามายังไงนะครับ มันก็จะไปถูกเก็บไว้ใน D11 D10 นะครับ D10 คือผลหาร ส่วน D11 เนี่ยเป็นเศษนะเพราะฉะนั้นผมต้องการเอาผลหารมาโชว์ ผมก็ move นะครับจริงๆ ผมตรงนี้นะครับ โทษทีตรงนี้จริงๆ ตรงนี้ผมต้อง move D10 ถูกต้องแล้วผมต้อง move D10 นะครับ D10 เอามาโชว์ที่ display ก็คือ K2Y6 นะครับ ตรงนี้นะ K2Y6 ใครที่ไม่ทราบว่า K2Y6 มายังไงนะครับ ก็ให้ย้อนกลับไปดูคลิปเรื่องของตัว move นะครับคำสั่ง move ดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมา simulation ดูนะครับอันดับแรกเลยพอผมกด on PLC ปุ๊บนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้มัน always on เนอะตรงนี้ผมตั้งให้มันเป็น 5 วินาทีนะ ผมตั้งให้เป็น 5 วินาทีคำสั่งคูณก็คือคำสั่ง dip switch ตรงนี้นะครับ digital switch คูณกับ 10 D0 ของผมก็เป็น 50 ตรงนี้ก็เป็น 50 แสดงว่าตรงนี้ T1 ของผมก็คือ 5 วินาทีถูกต้องนะ5 วินาทีแล้วนะการโชว์ display ก็ตอนนี้ timer ของผมยังเป็นศูนย์อยู่นะครับ ตรงนี้ยังเป็นศูนย์อยู่ยังไม่มีอะไรนะครับ0คูณกับ 10 ก็ได้ 0 มันก็เลยโชว์ศูนย์ออกมาอยู่นะครับ โอเค ถ้าผมกด PV1 นะครับ ก็จะทำให้ set ry1 นะครับ พอ set ry1 ผมทำงานมันก็เคลื่อนที่มาปุ๊บ มาชนปึ้ง พอมาชน ls2 เห็นไหมพอมาชน ls2 มันก็ทำการหยุดนะครับ reset แล้วพร้อมกับนับครับนับ 1 เห็นไหมครับ display ก็โชว์ด้วยนับ 3 นับ 4 พอนับ 5 เสร็จแล้วปุ๊บมันก็เคลื่อนที่กลับมานะครับ จนกระทั่งมาเจอ ls1 มันถึงจะหยุดประมาณนี้ครับ ก็ได้ตามเงื่อนไขที่เรากำหนดนะครับ ประมาณนี้เนะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าท่านน่าจะพอเข้าใจเกี่ยวกับการใช้คำสั่งบวก ลบ คูณหาร ซึ่งเป็นคำสั่งทางคณิตศาสตร์เบื้องต้นนะครับ แล้วก็การประยุกต์ใช้งานนะครับ มันสามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ